ไปครับ ไปครับ มาไป ดันขึ้นไป เม็ดไปครับ โคตรไป <laughs> จ่อไว้ครับ ดันครับ โดดครับ โดดครับ กินครับผม <laughs> โดดก็บ่อย โอ้โหต่อมาเว้ย แทงปลาไม่แทงครับ ก็ต่อมาดีครับ กินครับ กินครับ พิวครับผมพิว ไปครับผม ดันไปเลย ปิดกันไป ไปครับ <laughs> เอาไงเพ่ เอาตาเราเดินเหรอวะ เอาตาเราเดินนี่หว่าโอ้เมื่อกี้นึกว่าเขาตาเขาเดิน โอเค ไปครับ ไปครับ ขยับให้หมดครับ ไปครับผม ทำอะไรวะ ไปครับ โอ้จะมาไล่มาเราเว้ย เอาเม็ดไปต่อก่อน หนีครับผม ดัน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 ยังครับยังครับยังไม่กินแล้วกัน ถ้าดันขึ้นไป อ่ะดันตัวนี้แล้วกันนะครับ ไปครับ กินเข้าไป เดี๋ยวเราเอามาอุดนะครับ โดดไปกินเบี้ยตัวนู้น ชึบทือดืมทึม กระจายกำลังครับ ดันตัวนั้นเหรอ ดันขึ้นไปครับ กินกระป๋อย ทำไร แทงเข้าไปครับ ไป แยงเข้าไป โอ้ไม่กินเว้ย กินดีครับ ไม่กินตัวนั้นเรากินตัวนี้ก็ได้ ลุกหนึ่งทีไปไหนนะ ผมกินก่อนแล้วกันนะครับ ไปละเรือออกนอกคลอง <laughs> ทำอะไรต่อมา ลุกก่อนครับหนึ่งดอกครับผม หนีไปไหนครับ หนีไปตานั้น ถ้าเราลุกอีกหนึ่งดอกเนี่ย ไงดี ถ้าเรากินตัวนี้ใช่ไหมอ่ะกินเข้าไปครับ เป็นตะวันนั้น กินโขน โอ้จะมาแทงเราเว้ย อ่ะกินก่อนครับเดี๋ยว อะไรมาตรงมาต่อไอ้นี่ชอบต่อเว้ยเฮ้ย ลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป ทำไมจะต่อทุกอย่างเลยหรือไงกัน ต่อก็ต่อวะอ่ะกินแม่งเลย ชอบต่อฮะกินเข้าไปครับ แทงแม่งเลยครับผม ตายแล้วมึงโดนกูหลอกแล้ว ลุกเข้าไปโคนมาเอาโคนมาให้ฉันกินดีซะดีๆ กินเข้าไปครับ ตายแน่ ต่อไปเลยแล้วกัน ม้าน่ะเอาไว้ทำไม ชึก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  ทำไรพี่ ลุกก่อนดีครับ กินแล้ว ดันขึ้นไปดันขึ้นไป เบียร์เรามีเยอะ ไงครับ ไปครับผม แทงลุกเข้าไป ดันขึ้นไปครับ เฮ้ยอย่างนี้ต้องหม่ำหน่อยแล้วว่ะ เบี้ยแม่งหน้าหม่ำ ไปละฉันกินหลอดเลย กินครับผม โอ้โหเสร็จ เรียบร้อยโอเคขอบคุณครับ